เราจะเริ่มกันเลยนะคะ แถว เราจะเริ่มถักแถวที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมมาผูก มาผูกติดเลย ทำแบบง่ายๆนี่แหละ แล้วค่อยเก็บ เก็บเศษไหมที่หลังนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ จิ้มช่องนี้ เนี่ยค่ะ ผูกไหมแล้วก็โซ่สามนะคะ ผูกไหมติดเลย แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงจุดเดิม โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องต่อมา สองหลักนะคะ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงนี้ เราจะจิ้มอย่างนี้นะคะ จิ้มเข้าไปอย่างนี้ สอดเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็โซ่สอง แล้วก็มาพอหนึ่งคอตรงนี้สองหลัก โซ่สอง แล้วก็มาจิ้มลงตรงนี้ทำอีกสองหลักนะคะ แล้วก็จะทำพอหนึ่งคอสองหลักขั้นด้วยโซ่สองแบบนี้ มาจนถึงจุดนี้นะคะ จนถึงจุดนี้นะคะ เรามาเจอกันจุดนี้นะคะ เราก็ถักมาจะจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเอา marker ออกก่อน จะจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็จะโซ่สองมาลงจุดสุดท้ายนี่ค่ะ แทงหัวเข็มลงไปนะคะ พอหนึ่งคอลงสองหลัก แล้วก็โซ่สาม พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับด้านกลับ ถักกลับ เราจะถักกลับไปกลับมานะคะ โซ่ โซ่สาม แล้วก็พลิกงานกลับ แล้วก็พันหัวเข็มลง อีกหนึ่งหลักเป็นสองหลักนี่นะคะ แล้วก็โซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่สอง แล้วก็ถัก ถักต่อไปเลย เราจะถักไปแบบนี้นะคะ โซ่สอง ลงสองหลักขั้นด้วยโซ่สอง ลงสองหลักตลอดแถวนะคะ ลงสองหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองลงสองหลักไปตลอดแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงจะจบแถวนะคะ เราก็ถักมาถึงจุดจะจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็จะมาลงตรงจุดสุดท้ายนี้ก่อนนะคะ โซ่สองพอหนึ่งคอ ลงสองหลัก แล้วก็โซ่สามพลิกงานกลับ พลิกงานกลับนะคะ แล้วก็จะพอหนึ่งคอลงอีกหนึ่งหลัก รวมเป็นสองหลักกับโซ่สามตัวนี้นะคะ แถวนี้เราจะทำโซ่สามนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม โซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอลงสองหลัก โซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอลงสามหลักนะคะนี่ค่ะ ถักต่อไปเลยค่ะ เราก็ถักมาถึงตรงจะจบแถวแล้วนะคะ ก็จะโซ่สามมาจบจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอลงตรงนี้ สองหลักเพื่อจบแถวนะคะ แล้วก็โซ่สามแล้วก็พลิกงานกลับค่ะ ก็จะถักต่อขึ้นไปอีกเหมือนเดิมนะคะ โซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอลงหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สามอีกทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่สามพอหนึ่งคอลงสองหลัก แล้วก็โซ่สามพอหนึ่งคออีกสองหลัก เราจะถักแบบนี้ไปอีกสามแถวนะคะ เราจะพอหนึ่งคอลงสองหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สามถักขึ้นไปอีกสามแถวนะคะ รวมเป็นห้าแถวกับที่เราขึ้นครั้งแรกนะคะ ถักขึ้นไปอีกสามแถวนะคะ รวมรวมเป็นห้าแถวนะคะ ที่ที่เราถักถักแบบนี้นะคะ ถักต่อไปเลยค่ะ